เฮ้ย คนดูทำไมไม่กดแจ้งเตือนหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนนี้คลิปใหม่ก็จะมีคอนเทนต์แบบไอ้ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator 99 ด้วย ซึ่งถ้าแจ้งเตือนมีปัญหาก็ยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมจะได้ ดูคลิปของไอ้คอนเทนต์แบบ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator 99 ของผมด้วย ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ส่วน stream แล้วก็จะลง stream ประมาณวันอังคารแล้วก็พฤหัสด้วยนะครับผมในเวลา1 ทุ่มจนถึง2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวเว้นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าจะไลฟ์แบบยาวๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะมีอัปเดต map ไอ้ Pet Simulator 99 ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีอัปเดตวันเสาร์ใน map Pet Simulator 99 ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณ1 ทุ่มครึ่งจนถึง2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนไลฟ์วันอังคารหรือก็วันพฤหัสที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนไลฟ์พิเศษก็เดี๋ยวบอกก็ได้นะครับผมว่าจะไลฟ์พิเศษหรือเปล่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย
ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้ในเกม Roblox กับ map Toilet Tower Defense ครับผม ซึ่งตอนนี้คืออันเนี้ย เวลาก็ตี 2:20 นาทีแล้ว จะตี 2ครึ่งแล้วเนาะซึ่งอันเนี้ยเพราะว่าผมขออนุญาตเสียงเบาๆนะครับผมเพราะว่าดึกแล้ว <laughs> ก็อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลย นั่นก็คือเจ้า Leprechaun Cameraman ซึ่งมันเป็นระดับ Legendary แล้วก็เป็นสายธนูด้วย เดี๋ยวมาดูความสามารถเจ้าตัว Leprechaun Cameraman ดีกว่านะครับผมจะเป็นยังไงบ้างอ่ะ ดูจาก damage แล้ว damage เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 600รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ 30 cooldown 0.5 วิแล้วก็ DPS ประมาณ 1,200 แล้วก็ค่าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ damage 4,000 แล้วก็รัศมีการเล็งอยู่ที่ประมาณ 55 cooldown 0.2 วิ แล้วก็ DPS ประมาณ 20,000 ถ้าจะไม่ผิดอะ ตัวนี้ก็คือตัว OP ที่ดีที่สุดก็เป็นได้นะครับผม ซึ่งข้อดีก็คือมันจะมี bug เลนด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าอัพค่า max สุดๆอยู่ที่ประมาณอันนี้อ่ะก็น่าจะเป็นเลนบวก 10%ก็เป็นได้ แล้วก็ส่วนอย่างที่ 2 ก็คืออันเนี้ยการ stun ได้ 100%ด้วย เฮ้ย ถือว่าน่าจะเป็นตัว OP ที่ดีที่สุดก็ได้นะ เป็นคุ้มค่า ซึ่งจะเป็นยังไงก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผม ตอนอื่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาเล่นในด่าน Toilet City ก็แล้วกันนะครับผม ในโหมด Nightmare นะครับผม ไปกันเลย
หากคุณกำลังประสบปัญหาที่หาตัว unit ดีๆ ก็หาไม่ได้ หรือสุ่มเองก็ได้เกลือ
วันนี้ผมมีร้านดีๆ ขอแนะนำเสนอก็คือร้าน Papai Shop ร้านค้าดีมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็น Hyper Upgrade Titan Speaker Man Titan Drill Man Ghost Camera Man Spider TV และตัว unit อื่นๆ อีกเพียบ รวมถึงตัว ID Toilet Tower Defense ID Blox Fruits และรวมกล่องสุ่มตัวการันตีใน Toilet Tower Defense อีกด้วย ทุกอย่างปลอดภัย 100% แน่นอน ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อร้านได้ที่ร้าน Papai Shop มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ ตอนนี้ผมโหวต Nightmare แล้วนะครับผม ตอนนี้คือผมขออนุญาตปรับ auto skip ดีกว่านะครับผม อ่ะ อย่างแรกก็คืออันเนี้ยคือแปลว่าผมเอาเจ้าตัว Santa TV Man ด้วย แล้วก็ DJ Speaker Man ด้วย ก็จะได้ช่วยเพิ่มแบบเจ้าตัว Leprechaun Cameraman ด้วย แต่ตัวเนี้ยมันเป็นตัว OP นี่แหละ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตวางตัวฟางเงินก่อนนะ เดี๋ยวสัก wave ที่ 5 ก็เดี๋ยวผมก็วางตัวเจ้า Leprechaun ก็แล้วกันนะ สักครู่นึง โอเค รอบนี้ผมวางเจ้าตัว Leprechaun Cameraman แล้ว ซึ่งเมื่อกี้รอบที่แล้วคือเจอ Evil Wave เพราะว่าในตอนต้น wave ที่ 3 ไปเลย ตอนแรกว่าจะถึง wave ที่ 4 ด้านเจอ Evil Wave ตอนต้นเกม ขออนุญาตรอบ 2 เอาใหม่ดีกว่านะครับผม เพราะว่าจริงๆ คืออันเนี้ยหวังว่าจะไม่เสียเวลาเหมือนไอ้รอบที่แล้ว อย่างฮาเจอ Evil Wave ต้นเกมอะไรก่อน แต่ไม่เป็นไร มันเป็นแค่เกม ไม่ต้องเครียดก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะวาง DJ Speaker Man มาช่วยแล้วมา เพราะว่าลืมไปว่าถ้าดูจากสังเกตคืออันเนี้ย มันจะมี buff พวกบวก3เลนด้วยนะ น่าจะเป็นที่ตัวเจ้าของ Leprechaun Cameraman นี่แหละ เฮ้ย ไม่ธรรมดา ก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัว OP ที่ดีที่สุดก็เป็นได้ ถ้าสมมติว่าผมอัพข้ามเวล4เมื่อไหร่ก็ทุกอย่างก็ OP กันหมด รวมทั้งการ stun 100% อีกด้วย โอ้โห <laughs> ยังโหด โอเค หวังว่าผมน่าจะใช้ในโหมด Nightmare ได้อะอย่างสบายๆเลย แต่ว่าในอนาคตก็ไอ้เจ้าตัว Leprechaun Cameraman น่าจะโดน nerf อีกไม่ช้า <laughs> คือต้องรอลุ้นก็แล้วกันนะครับผม ต้องรีบฟาร์มก่อน ก่อนที่มันจะ nerf ก็ต้องรีบแล้ว <laughs> จริงๆ อัปเกรดเจ้าตัว Leprechaun ตัวต่อไปเลยเวล2แล้ว โอเค damage ก็อยู่ที่ damage เพิ่มประมาณ 1,680 แล้วก็รัศมีการเรียน 35 cooldown 0.4 อัพขั้นต่อไปใช้ประมาณ 2,777 ด้วย โอ้โห เลเจ็ดยังสวยเลยอ่ะ 3 ตัวเมื่อกี้อ่ะ หมายความว่าคืออันเนี้ยคือแปลว่ามันเป็น อ้าว อัพผิดตัว ตอนแรกว่าจะอัพ Santa TV Man แต่อัพผิดตัวอัพ DJ Speaker Man ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมโอเค แต่ว่าจริงๆ เอาไว้เพิ่มปะไอ้เจ้าตัว Leprechaun ก็เป็นได้นะ ขั้นสุดท้ายมันต้องใช้ประมาณ 7,000 กว่าๆด้วย เฮ้ย ถือว่าไม่ธรรมดา สรุปตัว Leprechaun มันใช้อัปเกรดประมาณเป็นหมื่นด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ถึงแม้จะเป็นตัว Leprechaun Cameraman ก็โหดจริงเนาะ เพราะว่าการ stun ก็ 100% อีกด้วย จะย้ำทำไมก็ไม่รู้ <laughs> ผมถามย้ำเฉยๆนะ ย้ำนะครับผม เพราะว่าในเมื่อที่โดน stun ไอ้ทุกตัว จำความได้คือตัวอื่นๆคือนะ น่าจะติด stun ทั้งหมด ยกเว้นเจ้าตัว Leprechaun Cameraman นี่แหละ ก็น่าจะการ stun แบบ 100% พอกับ Ghost Cameraman กับ Shield Cameraman เมื่อกี้อะ ตัวเนี้ย Leprechaun Cameraman ซึ่งมันเป็นอะไรที่โหดใช้ได้แน่นอนเลยนะครับผม เหมาะสำหรับการลงดัน Nightmare ด้วย โอ้โห ถือว่าปรบมือให้เลย อันนี้ปรบเบาๆนะครับผม เพราะว่าตี 2แล้ว <laughs> ตอนนี้ถึงเวที 27 นะครับผม ก็ มันเป็นอะไรที่โหดมาก คือตัวเนี้ย ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว Leprechaun Cameraman OP ก็จริงนะครับผม ลืมไปอย่างหนึ่งครับผม อย่างที่บอกก็คือเจ้าตัว Leprechaun Cameraman เมื่อกี้อะ มันสามารถหาซื้อได้ที่ ST Patrick Shop นี่แหละ ไอ้ที่เป็นอีเวนต์เมื่อกี้นะ ซึ่งราคาก็ประมาณ 100 clover เนาะ ซึ่งอันเนี้ยสามารถซื้อได้นะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดคืออันเนี้ยผมฟาร์มในโหมดได้ไหมใช่ไหมหาเพื่อ clover อ่ะ อันเนี้ยได้ประมาณเป็น 10 เนาะ ซึ่งกว่าจะได้มันมาคืออันเนี้ยใช้เวลา เป็นชั่วโมงเนาะ ซึ่งอันเนี้ยก็ ถือว่าโหดอยู่ดีนะ ก็ทำไมมันใช้ประมาณ 100 clover เพราะว่า จะได้ไม่ต้องซื้อกล่องอันนี้เพิ่ม ก็ตามนั้นแหละ <laughs> นั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่น speed แป๊บนึงก็แล้วกันนะครับผมให้ถึงเวที 50 ไปเลยดีกว่านะครับผม เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ อ่ะ เล่น speed โอเค ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง wave ที่ 50 แล้วนะครับผม ตอนนี้คืออันเนี้ยผมวางเจ้าตัว Leprechaun Cameraman <laughs> ครบเกือบทุกกลุ่มแล้วนะครับผม อันเนี้ยผมวางเจ้าตัว Legend Speaker Man ให้ถึงเวล3เรียบร้อย ตอนนี้ wave ที่ 50 แล้ว ตอนนี้คืออันเนี้ยไม่รู้ว่าจะผ่านเปล่า ตอนเนี้ยเลยประมาณ 16 นาที <laughs> แต่ว่าทุกคนคือมันทำเวลาประมาณใช้เวลา 15 นาทีกันหมดเลยอะทำไมของเราคือถึง 16 นาที เพราะว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> คือผมติดพวก 16 นาทีทุกรอบ ผมเล่นโซโล่คนเดียวนะ คือผมลองไปแล้วแหละ อันเนี้ยผมทำได้ประมาณ 16 นาที 30 วินะ ตอนนี้ เนี้ยคือเจอตัว MJ แล้ว โอเค แกไม่รอด เรียบร้อย โอเค ใช้เวลาประมาณ 16 นาที 38 วิ เอ้ย ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมมี Double Coin 100% ขึ้นมา เพราะว่าผมใช้ยาคูณ2 coin มา ประมาณ 2 รอบก็เลย ฟาร์มเงินเนาะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผม ตามนั้นแหละ อ่ะ เดี๋ยวกลับไปที่ล็อบบี้ดีกว่าครับผม เดี๋ยวผมสรุปไอ้เจ้าตัว Leprechaun Cameraman ดีกว่านะครับผม สรุปก็คือเจ้าตัว Leprechaun Cameraman มันสามารถผ่านในโหมด Nightmare ได้ ในตัวคนเดียว ถ้าผมเล่น 2 3 4 5 คนคืออันเนี้ย เฮ้ย น่าจะผ่านได้ ถือว่าเก่งเกิน สำหรับตัว Legendary นะ ไอ้เจ้าตัว Leprechaun Cameraman ซึ่งถือว่า damage ก็จะโหดก็จริงนะ cooldown ก็ 0.2 ด้วย แล้วก็รวมทั้งพวกการ stun ด้วย แล้วก็รวมทั้ง buff พวกเลนด้วย ถือว่าตัวเนี้ยมันเป็น OP ที่ดีที่สุดแล้ว ก็ถึงแม้ว่าจะผ่านในโหมด Nightmare ก็ได้นะครับผม ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละเนาะ สำหรับเจ้าตัวนี้ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผม ก็ซึ่งอันเนี้ยไม่รู้ว่า Leprechaun Cameraman มันจะโดน nerf หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่นะ เดี๋ยวในอนาคตก็ไอ้เจ้าตัว Leprechaun Cameraman น่าจะโดน nerf ใน อีกไม่ช้าเนาะ ไม่แน่นะ ต้องรอลุ้นก็แล้วกันนะครับผม ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ให้สตริงของผมด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวธีมแล้วก็คลิปทุกวันก็ผมย้ายไป intro ไปแล้วครับผมก็ไปดูไอ intro ได้นะครับ ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบาย